มาดูคลิปนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างคาราเต้สายดำกับมวยไทยเต็มรูปแบบครับกับเขาคนนี้ครับโรเบิร์ตแก่นนรสิงห์นะครับมาเจอกับชาวญี่ปุ่นคนนี้ครับทาเคชิโอชิโร่ครับนักคาราเต้สายดำจากญี่ปุ่นครับในศึกแคชชินที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี 2000 ครับซึ่งในศึกนี้เป็นศึกฟรีสไตล์นะครับทั้งคู่สามารถใช้อาวุธของศิลปะการต่อสู้แต่ละประเภทได้อย่างเต็มรูปแบบขอแค่ห้ามเตะกระจับแล้วก็หัวโขกเท่านั้นเองครับ มาครับ ก็ต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงฮะว่ามวยไทยนะครับ เต็มรูปแบบกับคาราเต้สายดำใครจะอยู่ใครจะไปครับออกขวาหน้านะถีบไปก่อนครับโรเบิร์ตครับซ้ายมาไม่ถึงครับ ซ้ายมาครับถีบซ้ายออกไป คาราเต้นี่ทาเคชิครับออกขวาหน้าครับ โรเบิร์ตแก่นนรสิงห์ครับ ทาเคชิพยายามเดินเข้ามาโรเบิร์ตถอยมาซ้ายนี้ไม่ถึงครับทาเคชิโรเบิร์ตโอ้ตัดล่างครับแล้วตามด้วยซ้ายบนครับ มีล่างมีบนครับเอาแล้วถีบอีกทีครับทำลายจังหวะครับเข้าไปครับหมัด 1-2 ทางด้านทาเคชิพยายามโต้นะฮะแต่ยังโต้ไม่ได้ดีพอครับเดินเข้าหาครับทางด้านของโรเบิร์ตแก่นนรสิงห์ครับ เขียบเข้าหาครับถีบครับโอ้ยระวังหมัดซ้ายครับของทาเคชิ คาราเต้แซมโอ้ยมีหลอกล่อนะครับโรเบิร์ตครับ หมัดนี้ไม่ถึงครับทาเคชิครับ แหมซ้ายสูงครับ เข้าหาครับยิงหมัดซ้ายครับ โรเบิร์ต ถอยออกมา โอ้ถีบขวาหน้าทีเดียวแบบยักษ์หงายเลยทีเดียวครับผมควิดตุงก็เลยทีเดียวผมจังหวะนี้ มาครับ ออกขวาหน้าครับโรเบิร์ต แม่โรเบิร์ตนี่แกเข้าเร็วออกเร็วนะครับ footwork ดีมากครับมีความคล่องตัวนะฮะซ้ายตัดล่างครับ ทางด้านของโรเบิร์ต ถีบขวาหน้าครับแม่ มันทาเคชิจะเข้าทำยากนะครับ พอจะเข้านี่โดนโรเบิร์ตทั้งสัดแข้งแบบนี้แล้วก็ทั้งถีบสกัดนะครับโอ้เตะตัดล่างครับ อ่ะเจาะขาขึ้นมาเหมือนกันครับคาราเต้สายดำครับ ยังไม่เห็นลูกเด็ดๆจากคาราเต้นะฮะจากทาเคชินะครับ ถีบขวาหน้าครับโรเบิร์ตครับ โรเบิร์ตยิงมาซ้ายศอกซ้ายครับศอกซ้ายศอกซ้ายย้ำเข้าไปครับ ใช้ศอกได้แบบนี้ก็สวยสิครับ เขียบเข้าหาครับแอบตัดล่างมาครับเจอหมัดซ้ายขึ้นไป โรเบิร์ตเข้าหาครับออกขวาหน้าครับทีไปทีขวาย้ำเข้าไปครับ ยังไงครับ ตัดล่างครับ นี่ศอกซ้ายครับ ถีบขวาครับ ถีบขวาอีกแล้วฮะแหมทาเคชิยังไม่มีอะไรมาให้เห็นครับทาเคชิครับทาเคชิยังทำไม่ถนัดนะครับแหมดูโรเบิร์ตแกหยอกยอคู่ต่อสู้นะฮะถีบขวาหน้าถีบซ้ายครับ ขวาหน้าครับ โรเบิร์ตครับ เดินขยับเข้าหาครับทางนั้นของทาเคชิเตะออกขวาลูกนี้ไม่ถึงครับ แหมเหมือนงานนี้จะค่อนข้างง่ายๆสำหรับโรเบิร์ตเลยนะฮะ เหมือนฝีมือน่าจะคนละชั้นกันเลยทีเดียวครับ แหม่ระหว่างคาราเต้สายดำกับนักมวยไทยสุดยอดนักมวยไทยอย่างทางด้านของโรเบิร์ตแก่นนรสิงห์นะครับ แขบเข้าหาครับถีบขวาหน้าโรเบิร์ตแก่นนรสิงห์ขวาหน้าครับ รักษาจังหวะทำลายอาวุธโอ้ศอกซ้ายครับสับได้สวยครับดอกนี้ เดินเข้าครับสับศอกซ้ายอีกแล้วครับ ถีบขวาครับแหมพอไม่ห้ามศอกก็ใช้ศอกยาวนะฮะศอกนี่หนึ่งในอาวุธเด็ดของมวยไทยนะครับ ที่ในคิกบ็อกซิ่งต้องตัดศอกออกเพราะอย่างนี้ครับ ถีบขวาครับ แต่ในศึกนี้เราใช้ได้เต็มรูปแบบฮะ อ่ะหมดยกพักกันก่อนครับ แม่ มาต่อกันยกที่2ครับเพื่อความรวดเร็วแล้วก็ประหยัดเวลาเดินเข้าหาครับ เขียบเข้าหาครับหาช่วงหาจังหวะในการเข้าทำครับเข้าไปครับซ้ายไม่ถึงครับหลบได้ดีครับทางด้านของทาเคชิโดนทีบครับโรเบิร์ตครับ นี่ครับซ้ายสูงครับโรเบิร์ตครับ ซ้ายสูงหวดเข้าไปกาการคอแต่ติดซ้ายสูงครับแหมติดการ์ดครับทางด้านของทาเคชิยังการ์ดดีครับ ทาเคชิยังป้องกันอยู่นะครับเคชิ จะเข้าไม่เข้าดีครับทาเคชิครับ แหมเหมือนเป็นโรเบิร์ตไล่ต้นอยู่ฝ่ายเดียวครับออกซ้ายมาครับเอามีซ้ายครับทาเคชิ ยังไงดีครับจะเข้ามานี่เจอแข้งครับ เดินเข้าหาครับโรเบิร์ตครับเดินบทเดินบี้เดินขยี้เดินติดฮะ เข้าโอ้ยซ้ายสูงครับโรเบิร์ต ซ้ายสูงย้ำเข้าไปอีกทีครับโรเบิร์ตครับเตะการนะครับ แหมโดนหัวใส่แขนบ่อยๆนี่จะยกกัดไว้หรือเปล่าโอ้โดนถีบครับเกือบจะยักหงายไปแล้วถีบขวาครับ ถีบขวาครับติดเชือกครับ ซ้ายตาล่างมาครับทาเคชิครับ แหมเรารอดูลูกเด็ดของคาราเต้อยู่นะแต่เหมือนทางนั้นทาเคชินี่จะไม่กล้าเข้านะครับ โดนถีบออกมาโอ้โดนถีบครับหลังเด้งเชือกเลยทีเดียวไม่ครับยังไงครับ เลงครับเอาศอกซ้ายครับเอารัดไว้รัดไว้หมุนออกมาครับ บิดออกมาครับทางด้านของโรเบิร์ตครับบิดมาครับ แหมบิดออกมาครับ ศอกซ้ายครับสับเข้าไปศอกซ้ายงัดเข้าไปเข่าซ้ายครับศอกซ้ายสับ สับยังกับสับหมูสับครับจังหวะนี้มาครับ อ๋อต้องขอเวลานอกครับเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้ทาเคชิแตกครับ ทาเคชิแตกครับ โอ้ทาเคชิแตกเลยครับ โอ้ดูครับ แหมไม่ใช่น้ำแดงเฮลบูบอยนะเลือดสดๆครับนี่ครับน่าจะเป็นศอกลูกนี้ครับ สับเข้าไปครับ จามอย่างกับขวานเลยครับแหม นี่ครับนี่แหละนะถ้ามวยไทยไม่ห้ามศอกมันจะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับสับศอกครับย้ำที่เดิมทาเคชิโอ้ทาเคชิมีลูกฮึดครับแหมลูกบ้าเลือดครับผมทาเคชิครับทาเคชิพยายามจะโต้ครับโดนรัดเข้าไว้ครับรัดเข้าไว้ครับทางด้านของโรเบิร์ตครับ ทาเคชิยังไงครับทาเคชินี่ครับพยายามสับศอกสับศอกย้ำอีกทีครับทาเคชิดันเอาสับศอกซ้ำครับ สับแบบนี้นี่ต้มบะหมี่ใส่ได้เลยนะโอ้ยจับเพียงลงไปแล้วตีเข่าซ้ายครับ มากรรมการให้ลุยต่อครับมาครับสับศอกซ้ายตามด้วยแข้งซ้ายสับโอ้ลงไปคุกเข่าอ้อนวอนขอชีวิตกันเลยทีเดียวครับเอาโดนนับไปเลยครับจังหวะนี้ครับ เกือบจะตั้งคุ้มครับเกือบจะตั้งคุ้มครับ แหม ยังไงครับ เวลาเหลือน้อยลงทุกทีครับมาครับลุยกันต่อครับโรเบิร์ตเดินเข้าหาแล้วผางเข้าไปผางเข้าให้ครับมาครับผางเข้าไปผาง อีกทีครับเข่ายังไงครับผางทาเคชิได้แต่กันทาเคชิลงไปครับเรียบร้อยครับกรรมการยุติการชกครับไม่ไหวครับโอ้โรเบิร์ตก็เป็นฝ่ายชนะครับแหม ชนะอย่างแบบขาดเลยครับ แบบลุยอยู่ฝ่ายเดียวครับแหมจับอุ้มด้วยครับแรงเหลือครับนี่ครับสับศอกผางเขาให้ครับ มาครับแล้วดูครับดันออกไปแล้วผางอีกทีครับ มันจะไปเหลืออะไรครับแบบนี้ครับโอ้โหแล้วดูครับจังหวะแข้งครับ แหมจนต้องทรุดเลยครับทีเดียวครับ นี่ครับมวยไทยเต็มรูปแบบเจอกับคาราเต้ครับเราไม่ได้ห้ามศอกครับเพราะฉะนั้นเราเลยได้ศอกอย่างเต็มที่ครับ โอ้โหฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ